ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาเจอกันพร้อมกับคำตอบ วันนี้เราเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าเป็นช่วงที่2ของหัวข้อประจำเดือนใหม่ของเรานะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราเริ่มต้นด้วยบทเพลงสมัยที่ผมกับอาจารย์วารินเป็นอนุชน <laughs> เมื่อ 40 เกือบ 50 ปีที่แล้วเรามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เราร้องกันบอกว่าพระเยซูคือคำตอบหลายคนบอกว่าหายากมากภาษาไทยหายากครับเพราะว่าสมัยโน้นเราไม่มีระบบการอัดแต่ว่ามีภาษาอังกฤษต้นฉบับอยู่ชื่อ Jesus is the answer ยังมีอยู่นะครับแต่เพียงแต่เขาไปรีมิกซ์ใหม่ให้เป็นออกแนวที่แบบค่อนข้างจะทันยุคทันสมัยหน่อย นะครับลองเข้าไปหาฟังดู คนที่ร้องเพลงแรกๆเนี่ยคือพอลไซมอนนะครับร้องนานแล้ว 1974อ่ะตอนนั้นผมกระเทาะอยู่เลยอายุ 12-13 ปีเองนะฮะ เพลงนี้เพราะมีความหมายดีชื่อ Jesus is the answer ของ Paul Simon หลังจากนั้นก็มีคนเอามาร้องอีกเยอะแยะ แต่มีคนแปลอยู่ ผมจำได้ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น YFC แปลแต่ว่าแปลร้องในค่ายไม่ได้แปลอัดนะฮะฉะนั้นก็เลยหาไม่ค่อยเจอใน YouTube ปัจจุบัน แต่เป็นความหมายดีมากที่หลายคนติดใจคือ Jesus is the answer พระเยซูคือคำตอบนั่นคือสิ่งที่หลายคนติดใจ พระเยซูคือคำตอบ แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งที่ติดใจหนักกว่านั้นก็คือว่าเขาบอกว่า เราพูดถึงแต่พระเยซูคือคำตอบ Jesus is the answer มีคนถามกลับว่าแล้วคำถามคืออะไร อะไรคือคำถาม ในเนื้อภาษาอังกฤษบอกว่า Jesus is the answer of the world today พระเยซูคือคำตอบของโลกในปัจจุบันนี้ แต่หลายคนถามกลับแล้วคำถามของโลกปัจจุบันนี้คืออะไรโลกมีคำถามอะไรบ้างมนุษย์มีคำถามอะไรบ้างที่ต้องถามหาคำตอบจากพระเยซูอาทิตย์ที่แล้วเราถามไปแล้ว หลายคนข้องใจ และอาทิตย์ที่แล้วเราค้นพบว่าพระคำของพระเจ้ามีคำตอบจำได้ไหมอาทิตย์แล้วพระเยซูตอบเรื่องอะไรครับพระเยซูมีคำตอบในเรื่องอะไรนะอาทิตย์แล้วเรื่องใหญ่มากเรื่องใกล้ตัวมาก Thai Pattana ขาดเรื่องนี้ไม่ได้นั่นคือเรื่องการทำมาหากิน <laughs> พระเยซูห่วงเราพระเยซูคือคำตอบในเรื่องการทำมาหากิน พระเยซูดูแลแม้กระทั่งสวัสดิภาพสวัสดิการของเราพระองค์ห่วงมากปากท้องเรานะครับทำเป็นเล่นไป ฉันอย่าคิดว่าพระเยซูเนี่ยห่วงแค่ความรอดห่วงแค่วิญญาณจิตของเราไม่ใช่นะ พระคัมภีร์อาทิตย์ที่แล้วเราศึกษาไปอย่างถ่องแท้ว่าพระเยซูแคร์ห่วงใยมีคำตอบแม้กระทั่งเรื่องปากเรื่องท้องแม้กระทั่งเรื่องการทำมาหากินแม้กระทั่งเรื่องการลงทุนของเรา ว่าลงทุนแล้วมันจะได้ขายหรือจะได้คนมาเดินดูเฉยๆไม่มีคนซื้อหรือเปล่า อะไรทำนองนั้นพระเยซูแคร์ขนาดนั้น แต่พระเยซูมีคำตอบคำตอบของพระเยซูเหลือเชื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคำสองคำที่อธิบายถึงคำตอบพระเยซูขอสรุปนิดหนึ่งคือหนึ่งคำว่าปริ อวนของสาวกปริด้วยปลา เรือของสาวกก็ปริมเกือบจะจมเพราะปลาเยอะ พระเจ้าแคร์นะครับพระเยซูคือคำตอบพระองค์มีคำตอบสำหรับเรื่องความเป็นอยู่ของเรา วันนี้ผมอยากจะพาพี่น้องมาศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง อะไรคือคำถามที่หลายคนถามถึงอาทิตย์ที่แล้วเราถามถึงพระเยซูห่วงใยเรื่องการทำมาหากินพระเยซูเป็นคำตอบในเรื่องใดบ้างนี่คือสิ่งที่เราจะมาศึกษาต่อในวันนี้ ผมสัญญาว่าคำเทศจะสั้นมาก เพราะว่าบ่ายนี้เราจะมีอะไรที่สนุกสนุกมากกว่าคำเทศ <laughs> วันนี้จะพูดถึงหัวข้อที่สองสำคัญ พระเยซูเป็นคำตอบในเรื่องอะไรบ้างครับของโลกนี้ของมนุษย์นี้อาทิตย์แล้วเราพูดเรื่องการทำมาหากินการประกอบอาชีพการเขาเรียกว่าการดูแลปากท้องเรา วันนี้พระเยซูมีคำตอบในนี้ในลูกาบทที่19ข้อ1ถึง10เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าอ๋อ แม้หลายคนจะถามว่าคำถามคืออะไรที่พระเยซูเป็นคำตอบแท้ที่จริงคำถามซ่อนอยู่แล้วในพระคำของพระเจ้า คำถามอาทิตย์แล้วพูดถึงการทำมาหากินการประกอบอาชีพการทำธุรกิจนั่นคือคำถามว่าพระเจ้ามีคำตอบหรือเปล่าเราค้นพบว่ามีหรือไม่มีมี แล้วก็ชัดเจนมากอาทิตย์นี้มาดูว่าคำถามที่สองที่โลกวันนี้มีมนุษย์วันนี้มี ที่ต้องการคำตอบจากพระเยซูเป็นเรื่องอะไรเราดูจากลูกาบทที่19ข้อ1ถึง10ด้วยกัน ผมเอาพระคัมภีร์เรื่องนี้มาให้พี่น้องดูด้วยกันหลายท่านรู้และท่องจำได้แล้วเรื่องนี้19ลูกา1ถึง10ใช่ไหมแองจี้แองจี้จำได้เลยท่องได้เลย <laughs> เป็นเรื่องราวที่คลาสสิกมาก เป็นเรื่องราวของบุรุษผู้หนึ่งชื่อพี่ศักดิ์ นะชื่อเล่นเขาชื่อศักดิ์ชื่อเต็มชื่อศักดิ์เคียส นะผมชอบคนนี้มากแล้วผมอ่านพระคัมภีร์เรื่องนี้ทีไรคิดถึงแองจี้กับผมเป็นหลัก
เตี้ยหมด
โอเค เข้าข่ายหลายคนที่นี่กระเทือนหลายคนนะฮะ ชายผู้นี้ชื่อศักดิ์หรือศักดิ์เคียสนั่นเองเป็นบุรุษที่น่าสนใจแต่ว่าในเรื่องราวของศักดิ์เคียสเนี่ยมันมีคำถามบางอย่างที่โลกกำลังถามมนุษย์หลายคนกำลังถามและต้องการคำตอบเรามาดูด้วยกันว่าคำถามที่เขาถามเป็นเรื่องอะไรนะครับก่อนอื่นเรามาอ่านด้วยกันอ่านไปด้วยแล้วก็เดาไปด้วยว่ามันน่าจะเป็นอะไรนะอะไรนะครับอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองเยริโค และกำลังเสด็จผ่านไปทางนั้นตามทางมีชายคนหนึ่งชื่อศักเคียสอยู่ที่นั่น เขาเป็นนายด่านภาษีเป็นคนมั่งมี เขาพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร แต่คนมากจึงมองไม่เห็นเพราะเขาเป็นคนเตี้ย เขาจึงวิ่งไปข้างหน้าปีนขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อจะได้มองเห็นพระองค์ เพราะว่าพระองค์กำลังจะเสด็จผ่านทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น พระองค์แหงนพระพักตร์ดูศักเคียสแล้วตรัสกับเขาว่าศักเคียสเอ๋ยจงรีบลงมาเพราะว่าวันนี้เราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่านแล้วเขาก็รีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ทุกคนที่เห็นแล้วก็พากันบ่นและกล่าวว่าท่านผู้นี้จะเข้าไปพักอยู่กับคนบาป ส่วนศักเคียสนั้นยืนขึ้นทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรัพย์สินของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยอมให้คนจนครึ่งหนึ่ง และถ้าข้าพระองค์โกงอะไรของใครมาก็ยอมคืนให้เขา4 เท่า พระเยซูตรัสกับเขาว่าวันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้วเพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วยเพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด เดาสิครับว่าเป็นปัญหาคำถามเรื่องอะไร ไม่ใช่ปากท้องแน่นอนไม่ใช่การทำมาหากินแน่นอนเป็นเรื่องอะไรจากศักเคียสเดาได้ไหม หลายคนเริ่มเดาแล้วเอาละดูด้วยกัน พระเยซูเป็นคำตอบในเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราอ่าน คำตอบเรื่องนี้ครับความสัมพันธ์ relationships นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก หลายครั้งมนุษย์มีคำถาม มากมายเรื่องความสัมพันธ์ บางทีเราอาจจะมองว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องนามธรรมเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ แต่แท้ที่จริงพี่น้องรู้ไหมครับว่านี่คือปัญหาใหญ่ของโลกในปัจจุบัน ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ และจากเรื่องราวของศักเคียสวันนี้เราเห็นชัดเจนว่าศักเคียสมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อย่างน้อย3ด้านด้วยกัน จากชีวิตของศักเคียสวันนี้ บางคนอาจจะไม่คุ้นศักเคียสแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เราจะเริ่มคุ้นแล้วเขาเป็นใครเรารู้คร่าวๆแค่ว่า1เขาเป็นคนเก็บภาษี2เขาเป็นคนรวย3เขาเป็นคนอะไรนะเตี้ย <laughs> พยายามจะถามเองจี้ แต่ว่าเราไม่รู้อะไรมากกว่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้ความสัมพันธ์เราแทบไม่รู้เลย relationships ของศักเคียสเป็นยังไงบ้างแล้วพี่น้องรู้ไหมครับ ข่าวที่เราดูทุกวันนี้ เรื่องราวตั้งแต่เช้าเย็นๆที่เราชมทุกช่องทุกวันนี้ จนบางครั้งผมไม่อยากดูเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมครับต้นเหตุสาเหตุสำคัญเกิดจากความสัมพันธ์ทั้งสิ้น เพื่อนบ้านเอาปืนมายิงกันตายแค่เรื่องจอดรถขวางหน้าบ้าน แค่เรื่องใบไม้โผล่ไปอีกบ้านนึงบอกให้ตัดมันไม่ตัดสักทีกูปืนยิงมันเลย เรื่องความสัมพันธ์ล้วนๆแสดงให้เห็นว่า ความสัมพันธ์หลายคนฟังว่ามันเป็นนามธรรมมันมองไม่เห็นตัวจับต้องไม่ได้แต่แท้ที่จริงมันเป็นต้นเหตุสาเหตุสำคัญของปัญหาของโลกปัญหาของมนุษย์ในปัจจุบัน และปัญหาความสัมพันธ์นี้ก็เป็นปัญหาของศักเคียสด้วย เรามาดูด้วยกันว่าปัญหาความสัมพันธ์3ด้านของศักเคียสมีอะไรบ้าง แล้วนำเอาปัญหาของศักเคียสมาเทียบกับของเราว่าเรามีคล้ายเขาหรือเปล่า ถ้ามีแสดงว่าเราเองก็กำลัง ต้องการคำตอบจากพระเยซู เพราะว่าพระเยซูมี answer มีคำตอบสำหรับปัญหาความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันเอามาดูความสัมพันธ์3ด้านปัญหา3ด้านของศักเคียสด้วยกัน1ความสัมพันธ์กับตัวเอง ศักเคียส ประการแรกเลย มีปัญหาความสัมพันธ์กับตัวเอง บางคนอาจจะคิดไม่ออกว่าตรงไหนที่บอกว่าเป็นปัญหาความสัมพันธ์กับตัวเองข้อที่3ของลูกาบทที่19ที่เราเพิ่งอ่านไป พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่า เขาเป็นคนเตี้ย ในข้อที่3เพราะเขาเป็นคนเตี้ยไม่ได้ตั้งใจมองแองจี้นะพอดีไมค์มันไปทางนี้ก็เลยต้องมองไปทางนี้ต้องมองไปทางอาจารย์สุวิทย์บ้างนะเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง <laughs> เพราะเขาเป็นคนเตี้ยนี่คือบางคนมองมันเป็นปัญหาตรงไหนอาจารย์เปลี่ยนปัญหาและเป็นปัญหาความสัมพันธ์ด้วยสัมพันธ์กับใครรู้ไหมครับสัมพันธ์กับตัวเอง ทำไมการเป็นคนเตี้ยจึงเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับตัวเอง ปมเตี้ยสำหรับหลายคน คือปมด้อยนะครับ
ไม่เป็นอาจารย์
ความเตี้ยเนี่ยเป็นสำหรับหลายคนคือปมด้อย
สวย
บางคนความสูงก็เป็นปมด้อย บางคนความอ้วนก็ด้อย ถ้าไปอยู่ในสังคมที่เขาชอบ slender เนี่ยนะครับชอบ slender เนี่ย
สวย
หรือบางคนผิวคล้ำเป็นปมด้อย
ไม่ครับไม่ครับสวย
แต่สำหรับบางคนผิวขาวเกินไปก็เป็นปมด้อยเห็นไหมครับว่ามนุษย์ทุกคนมีปมกันทั้งหมดเลย อย่าลืมว่าปัญหาตรงนี้มีกับทุกคนนะครับคือความสัมพันธ์กับตัวเอง มนุษย์ทุกคนมีความปัญหาเนี่ยความสัมพันธ์กับตัวเองคือเรายอมรับตัวเองไม่ได้ จริงไม่จริง มนุษย์ ยอมรับตัวเองยากครับ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ก็รวยรวยสวยก็สวยแต่งงานกันที 9,999,099 บาท นั่นค่าสินสอด รวมทองและเพชรอีก99เต็มไปหมดเลยเอาเลิกเอายามเอานะแต่งงานกันอยู่ได้หม้อข้าวยังไม่ไหม้เลย
9 เดือน
9 วันฮะเลิก เลิกเลยจดทะเบียนเลิกเลย หลายคนบอกเกิดอะไรขึ้น พี่น้องถ้าขุดลึกลงไปรู้ไหมครับ ถ้าถามผู้ชายผู้หญิงมันเป็นอย่างนี้ถ้าถามผู้หญิงผู้ชายเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์กับตัวเอง เป็นปัญหาส่วนตัวของแต่ละคนมนุษย์ทุกคนมีปัญหาเรื่องนี้ครับ มนุษย์ทุกคนมีสิ่งที่เราเรียกว่าปัญหาความสัมพันธ์กับตัวเองคือพูดภาษาชาวบ้านมีปมด้อยมีปมบางอย่างที่ยอมรับตัวเองไม่ได้ ศักเคียสก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ความรวยคือคำตอบไหมไม่ตอบเลยครับ อาชีพมั่นคงคือคำตอบไหมไม่ใช่เลยครับ เพราะลึกๆศักเคียสเองยังยอมรับสภาพปมเองไม่ได้คือความเตี้ย ผมไม่ได้บอกว่าความเตี้ยเป็นคำแช่งสาปหรือเป็นปมด้อยสำหรับทุกคนเสมอไปผมนี่ภูมิใจในความเตี้ย ภูมิใจมาก เพราะอะไรครับเพราะถ้าผมสูงกว่านี้ผมจะลำบาก หรือถ้าผมเตี้ยหนักกว่านี้จะลำบากหนักกว่าเดิม ดังนั้นไม่ใช่ทุกคนบอกว่าความเตี้ยจะเป็นปมได้แต่ผมกำลังบอกว่ามนุษย์ทุกคนจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเรารับตัวเองไม่ได้ในบางเรื่องในบางอย่างที่มันเป็นบางอย่างที่เราเรียกว่ากัดกินเราอยู่ข้างใน สิ่งนั้นอาจจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพ เรื่องนิสัย เรื่องความร่ำรวยหรืออาชีพการงานหลายอย่าง เมื่อมนุษย์มีปมด้อยอย่างนั้นรับตัวเองไม่ได้มนุษย์จะทำไงรู้ไหมครับเป็นธรรมชาติมนุษย์ก็คือเราจะสร้างปมเด่นกลบเกลื่อน จริงไม่จริง มนุษย์จะสร้างปมเด่น ทุกวันนี้ขอบคุณพระเจ้ามันมีเฟซมี IG มีอะไรเยอะแยะไปหมดมีไลน์ด้วย ผมสังเกตผมเป็นคนไม่ค่อยโพสต์เท่าไหร่นะแต่ผมชอบอ่านโพสต์ชาวบ้าน แล้วผมชอบมากผมรู้เลยคนนี้คิดอะไรกับตัวเองคิดอะไรกับคนนี้คิดอะไรกับอย่างนั้นคิดอะไรกับเรื่องนั้นอ่านได้จากไหนรู้ไหมครับดูได้อะไรดูจากที่เขาโพสต์นั่นแหละ ตัวนั้นคือตัวกลบเกลื่อนตัวพยายามที่จะกลบไว้ รู้ไหมว่าพ่อผมเป็นใคร ไอ้จริงๆมันไม่มีพ่อไอ้คนนี้ เพราะมันไม่รู้ คุณรู้ไหมคุณคุยกับใครอยู่ มันก็ไม่รู้ นี่คือความพยายามที่กำลังจะกลบเกลื่อนมนุษย์เป็นทุกคนครับ ไม่ยกเว้นมนุษย์ทุกคนมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับตัวเองรับตัวเองไม่ได้ เมื่อรับไม่ได้ก็พยายามกลบเกลื่อนกลบเกลื่อนด้วยอะไรบ้างครับบางคนกลบเกลื่อนด้วยความสำเร็จ เอาตำแหน่งงานมาเป็นตัวกลบเกลื่อนเอาการเงินความร่ำรวยมาเป็นตัวกลบเกลื่อนบางคนหนักกว่านั้นนะบางคนเอาหน้าตา บางคนเอาชื่อเสียง บางคนเอาการศึกษาหรือแม้แต่กระทั่งบางคนเนี่ย ตัวเองไม่มีโอกาสอะเอาลูกนี่แหละเป็นตัวกลบเกลื่อน ลูกฉันเป็นหมอ ลูกฉันเป็นโน่นลูกฉันเป็นเคยเห็นไหมครับไปในชมรมไปบางโบสถ์เนี่ยผมไม่อยากคุยเท่าไหร่ว่าลูกทำงานอะไรผมรำคาญ มันเอาลูกมาโฆษณาซะเกินจริงเลยบางครั้งอะ แต่รู้ไหมนั่นคือการกลบเกลื่อน บางคนในชีวิตอยากเป็นหมอมากแต่ตัวเองเรียนไม่ไหว กว่าจะจบป.4 ได้แทบตายไก่หายหมดคอก <laughs> เพราะเอาไก่ไปแลก แต่ฝันว่าลูกต้องเป็นหมอก็เลยไปเอาบีทกับลูกนี่แหละเพื่อจะกลบเกลื่อนปมด้อย ของตัวเอง ปัญหาอยู่ที่นี่ครับมนุษย์ทุกคนมีนี้อย่าคิดว่าเราไม่มีอย่าคิดว่าคนโน้นมีอยู่คนเดียวทุกคนมีปัญหาตรงนี้ความสัมพันธ์กับตัวเองเรารับตัวเราเองไม่ได้ เมื่อเรารับตัวเองไม่ได้เราก็จะซ่อนตัวนั้นไว้แล้วพยายามจะหาตัวกลบเกลื่อนปัญหาก็ยิ่งเกิดขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับมันนำไปสู่ปัญหานี้ ความสัมพันธ์กับคนอื่น เมื่อเราสัมพันธ์กับตัวเราเองเรามีปัญหากับตัวเองเรารับตัวเราเองไม่ได้มันส่งผลให้เราเป็นไงครับ อยู่คนอื่นไม่ได้
เข้ากับใครไม่ได้
เข้ากับใครไม่ได้ ปัญหาอยู่ข้อ3ข้อ3เกิดอะไรขึ้นครับ ซักเคียสอยากเห็นพระเยซู เป็นความตั้งใจที่ดีมาก ซักเคียสอยากเจอพระเยซูสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะรู้ว่าพระเยซูไม่ได้เดินผ่านเมืองเยริโคทุกวัน เผลอๆนี่อาจจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของพระเยซู พลาดโอกาสนี้ไม่ได้แต่พอไปถึงปุ๊บพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ ข้อ3อ่านพร้อมกันแต่คนมาก
คนมาก จึง
จึงมองไม่เห็นพระเยซู คนมากจึงมองไม่เห็นพระเยซู คนมากแสดงว่าคนบังใช่ไหมบางคนบอกใช่ คนมากแสดงว่าแกเตี้ยคนอื่นสูงใช่ไหมใช่ด้วย แต่ที่หนักกว่านั้นคนมากคือมันสะท้อนให้เห็นว่าทุกคน อย่างแคร์ตัวเองเป็นหลัก ไม่สนใจเราคนอื่น คนมากจริงแต่เหมือนไม่มีคนเคยรู้สึกงั้นไหมครับ อยู่ในโลกอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยคนน่ะแต่เหมือนไม่มีคน ผมเคยเล่าเรื่องหนึ่งพี่น้องฟัง สาวคนหนึ่งจะไปทำงานตอนเช้าสะพายกระเป๋า แบรนด์เนม รอรถเมล์อยู่ป้ายรถเมล์ประมาณ 6 โมงเช้าสว่างแล้ว ทุกคนรอรถทุกคนรอรถเต็ม รอ สักพักหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับมาโฉบปุ๊บกระชาก ไอ้กระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นสาวๆเนี่ย แกกลัวแกหวงของเพราะแกแหมกว่าจะได้ตัวแบรนด์เนมนี้มาแกไม่ยอมอ่ะ แกก็ถูกลากไป
อืม
ตามมอเตอร์ไซค์
อืม
บาดแผลเต็มตัว
อืม
แต่สิ่งที่น่าเศร้ากว่านั้นไม่ใช่โจรนะที่เราฟัง คนที่ยืนอยู่ป้ายรถเมล์ยืนดู
ไม่ช่วย
เต็มไปหมดไม่ใช่ไม่มีคนไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นเดินอยู่ป้ายหรือยืนอยู่ป้ายรถเมล์คนเดียวไม่ใช่อยู่คนเดียว เต็มป้ายรถเมล์ แต่เหมือนไม่มีคนในป้ายรถเมล์เพราะอะไรครับเพราะปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อีกแหละ คนเยอะจริงแต่เหมือนไม่มีคน
ไม่รู้วิธีเนาะ
นี่คือปัญหา ซักเคียสก็เจอแบบเดียวกัน ซักเคียสอยากเจอพระเยซูมีปัญหาส่วนตัวกลบเกลื่อนไว้กลบเกลื่อนมากๆขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะมันส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนอื่นเรารับตัวเองไม่ได้เราก็เลยเข้าหน้ากับคนอื่นลำบาก เราเลยอยู่ในสังคมแบบที่เราเรียกว่าเป็นสังคมของคนแปลกหน้า สังคมของคนแปลกหน้าคือทุกคนไม่รู้จักกันหมู่บ้านเนี้ย บ้านหมู่บ้านใหญ่เก่าแก่30 40 50 ปีแล้ว ถามสิครับว่ากี่คนรู้จักกัน นี่ขณะผมวิ่งเนี่ย ผมพยายามจะทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านให้มากที่สุดแต่ไม่ใช่ง่ายนะครับ บางคนนี่ก็ไม่ค่อยอยากคุยกับเราทั้งที่เราพยายามหยิบยื่นซื้อปลาดุกให้สะเดาให้อะไรสักอย่างแหละเนี่ย มันไม่ง่ายเพราะสังคมมันสอนเราให้อยู่แบบหวาดระแวงกันไงจริงไม่จริงจริง มันเป็นปัญหาสังคมแปลกหน้าคนเยอะจริงแต่ ไม่สามารถปรับทุกข์ผูกมิตรกับใครได้เลย นี่คือปัญหาความสัมพันธ์ กับตัวเองไม่ได้ กับคนอื่นไม่ได้ ในที่สุดนำไปสู่ปัญหานี้ครับ ปัญหาที่3มีความปัญหาความสัมพันธ์กับตัวเองรับตัวเองไม่ได้ แปลกหน้ากับทุกคนที่ใกล้ชิดกันนะแต่เหมือนคนแปลกหน้าแต่ผมมองว่าโบสถ์เราไม่เป็นอย่างนั้นนะครับพวกเราอยู่กันนี่ประมาณเนี่ย Thai Pattana มีเกือบ30คนเนี่ยหวังว่าไม่ใช่30ยูนิต30หน่วยหน่วยใครหน่วยมันไม่ใช่นะ โบสถ์หลายโบสถ์มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะ คนเยอะจริงแต่เหมือนคนแปลกหน้า ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจกันหวังว่าไม่เป็นอย่างนั้น มันนำมาสู่ปัญหาที่3ปัญหาอะไรครับปัญหาที่3ที่เราเจอ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าครับ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าผมชอบข้อที่10ที่พระเยซูพูดถึงรักซักเคียส บางคนอาจจะไม่ได้สังเกต ซักเคียสเชิญพระเยซูไปในบ้านดีมากตื่นเต้นใช่ไหมครับลงมาจากต้นมะเดื่อดีมากซักเคียสยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพราะพระเยซูนำการเปลี่ยนแปลงมาให้ดีมากตื่นเต้นมาก แต่ผมชอบประโยคสุดท้ายของข้อที่10พระเยซูบอกว่าไงครับ ซักเคียสพระเยซูมาเพื่อจะแสวงหาผู้ที่หลงหายผมฟังดูแล้วเฮ้ย ซักเคียสเป็นผู้หลงหายด้วยเหรอ ใครเคยคิดว่าซักเคียสเป็นผู้หลงหาย ซักเคียสเป็นใครเป็นลูกหลานของอับราฮัมเป็นยิวเป็นคนที่ใกล้วัดใกล้โบสถ์ใกล้วิหารที่สุด หลงหายเลยอาจารย์วารินมันเป็นไปได้เหรอ ไอ้นี่มันลูกหม้อโบสถ์นะเนี่ย ปัญหาอยู่ที่นี่ครับ ความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเพียงแค่คุณเป็นลูกหลานอับราฮัม เพียงแค่คุณอยู่ใกล้โบสถ์ใกล้วัดใกล้วิหารไม่ใช่ความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่ปัญหาความสัมพันธ์นี้ได้รับการแก้ไขโดยพระเยซูพระเยซูนำคำตอบมาให้ คำตอบอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่นี่ครับ พระเยซูเป็นคำตอบให้ซักเคียสเมื่อซักเคียสทำอยู่สองอย่างที่ชัดเจนที่สุดและผมเชื่อว่าพระเยซูสามารถเป็นคำตอบให้มนุษย์ในโลกทุกวันนี้ได้เช่นเดียวกันถ้าเราทำสองอย่างเหมือนที่พระเยซูคริสต์เหมือนซักเคียสทำ สิ่งแรกคืออะไรครับซักเคียสยอมลงมาจากต้นมะเดื่อ พระเยซูเรียกให้ลงมา ลงมา ซักเคียสลงไหมครับพระคัมภีร์บอกลงทันที ด้วยความยินดีขอบคุณพระเจ้า เขายอมลง พี่น้องรู้ไหมมนุษย์ทุกวันเนี่ยหลายคนยังเกาะอยู่บนต้นมะเดื่ออยู่เลย มาโบสถ์หลายสิบปีแล้วแต่ยังห้อยอยู่บนต้นมะเดื่ออยู่ มนุษย์ทุกคนพวกเราทุกคนจะมีต้นมะเดื่อของตัวเองที่เราเรียกว่าเป็น comfort zone ของเรา เรารู้สึกอุ่นใจกว่าที่นี่ ถึงมาโบสถ์เฮ้ยไม่อยากยุ่งกับคนอยากมาหาพระเจ้าฉันกับพระเจ้าก็พอแล้วพอ ผมเจอคริสเตียนแบบนี้นะครับ ชีวิตคริสเตียนไม่ใช่ระหว่าง you and God นะครับไม่ใช่ระหว่างเรากับพระเจ้าเท่านั้น แต่เป็นเรื่องระหว่างเรากับชุมชนของพระเจ้า บางครั้งเราต้องลงจากต้นมะเดื่อเราทุกคนมีต้นมะเดื่อครับลองพิเคราะห์ดีๆสำรวจดีๆผมมีต้นมะเดื่อส่วนตัวผม ท่านก็มีต้นมะเดื่อส่วนตัวของท่าน ที่ต่อให้ท่านรู้จักพระเยซูเห็นพระเยซูแต่ท่านก็กอดต้นมะเดื่อไว้เพราะไม่อยากลง เพราะ ที่นี่มันสบายใจที่นี่มันอุ่นใจที่นี่มันมั่นใจกว่า แต่ซักเคียสไม่ยอมครับซักเคียสยอมลงมาจากต้นมะเดื่อเพราะเขารู้ว่าถ้าตราบใดที่เขาไม่ลงมาเขาจะไม่มีโอกาสได้รับคำตอบจากพระเยซูเลย การเปลี่ยนแปลงในวันนั้นที่ซักเคียสบอกว่าถ้าผมเคยไปโกงใครมาผมจะคืนให้4 เท่าจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ ซักเคียสก็จะเป็นคริสเตียน รู้จักพระเจ้าเห็นพระเยซูกอดต้นมะเดื่อไว้ก็ยังโกงต่อไปในชีวิตประจำวัน เพราะอะไรครับ เขารู้สึกว่านั่นเป็นสิ่งที่เขาสบายใจที่สุดแต่วันนั้นซักเคียสบอกยอมลง จากต้นมะเดื่อ เพื่อจะให้พระเยซูได้เปลี่ยนแปลงให้คำตอบชีวิตเขาอย่างแท้จริง ฉะนั้นการที่ซักเคียสที่คนรวยมากคนหนึ่ง ยอมเอาทรัพย์สินที่มีตัวเองมีกึ่งหนึ่งนะครับพี่หมานครึ่งหนึ่งของมรดกที่มีอยู่ให้กับคนยากจนไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันเกิดขึ้นเพราะเขายอมลงจากต้นมะเดื่อนั้น สิ่งที่สองที่ซักเคียสทำคืออะไรครับ ยอมเปิดบ้าน เปิดบ้านแต่สิ่งสำคัญผมคิดว่าการเปิดบ้านไม่เท่าไหร่หรอกเพราะบ้านเนี่ยมันเปิดง่าย
เปิดใจ
แต่เขาเปิดใจ ซักเคียสเปิดใจให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาก่อน เพราะใจซักเคียสเปิดตาซักเคียสก็เลยเปิดด้วย เลยเห็นว่าโอ้ทุกคนคือมิตรไม่ใช่ศัตรู หลายครั้งคริสเตียนนะครับผมบอกเลยตรงๆบางครั้งคริสเตียนบางคนน่ากลัวยิ่งกว่าคนไม่เป็นคริสเตียนเพราะอะไร เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าในใจมันคิดอะไรกับเรา จนกระทั่งมารู้จักกันเข้านานๆเข้าโอ้โหมันร้ายอย่างนี้เอง ผมได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆคือ เคยจ้างช่างคริสเตียน มาทำบ้านเข็ดจนตายไม่กล้าจ้างอีกมาแล้ว
กันเลย
เคยเหมารถคริสเตียนคิดว่าแหมมันไว้ใจได้เข็ดจนตายมันเอารถอะไรไม่รู้ไม่ละเหมา เคยทำธุรกิจกับคริสเตียนเข็ดจนตาย
เข็ดจน
เห็นไหมครับ เคยทำงานกับคริสเตียนเข็ดจนตายเพราะไอ้นี่มันไม่มีอะไรเลยมันขี้โกงยิ่งกว่าคนไม่เป็นคริสเตียนโกงเวลาโกงอะไรสารพัด พี่น้องที่ทั้งหลายเพราะอะไรครับ เราใจยังปิดเนี่ย เราไม่ยอมให้พระเยซูเข้าไปในใจเรา ศักเคียสไม่ได้แค่เปิดบ้านนะครับศักเคียสเปิดอันดับแรกคือใจของเขาเมื่อใจเขาเปิดตาเขาเปิด หูเขาเปิด บ้านเขาเลยเปิดออกมา พี่น้องที่ทั้งหลายพระเยซูคือคำตอบวันนี้ และพรุ่งนี้และตลอดไป Jesus is the answer for the world today พระเยซูคือคำตอบสำหรับโลกสำหรับเราในวันนี้ แต่คำตอบนี้จะก็ยังเป็นคำตอบอยู่ตรงนี้ ถ้าเรายังไม่ยอมลงจากต้นมะเดื่อของเรา ที่เราเกาะไว้ กอดไว้คว้าไว้ โลกส่วนตัวของเราที่เราเรียก small world ของเราโลกส่วนตัวเรา privacy ของเราเนี่ยโอ้โหเราถ้าเราไม่ยอมลงจากตรงนั้นคำตอบนี้ก็คือคำตอบอยู่ดีแต่ไม่มีผลอะไรกับเรา พระเยซูเป็นคำตอบก็ยังเป็นแค่คำตอบถ้าเราไม่ยอมเปิดใจให้กับพระองค์เข้าไป การมาโบสถ์ การเป็นลูกหลานอับราฮัม การมีบ้านอยู่ใกล้พระวิหาร การทำบุญบ่อยๆทำดีเยอะๆบริจาคของมากมายอันนี้ไม่ใช่ตัวการันตีว่าเรา เป็นลูกของพระเจ้า พระเยซูบอกว่า ศักเคียสยังเป็นผู้หลงหายอยู่นะครับ เผลอๆวันนี้ พระเยซูมองมาในโบสถ์อาจจะเจอแต่ผู้หลงหายมากกว่าผู้ที่รอดจากความผิดบาปก็ได้ จากนั้นอย่าเพิ่งมั่นใจนักนะครับต้องเช็คดีๆ Jesus is the answer พระเยซูคือคำตอบแต่คำตอบนั้นจะไม่มีผลอะไรกับเราจนกว่าเราจะยอมหลบลงมาจากต้นมะเดื่อของเราเสียแล้วเปิดหัวใจเราให้พระเยซูเข้ามา แล้วคำตอบนั้นก็จะเป็นจริงในชีวิตเราเหมือนที่เป็นจริงในชีวิตศักเคียสเหมือนเป็นจริงในชีวิตของหลายๆคนเหมือนที่เราเรียนที่แล้ว Jesus is the answer พระเยซูคือคำตอบขอพระเจ้าอวยพรครับเอเมน